ดูน่ะเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยตกใจ
ดูเขาดิ
เอ้าแล้วนี่ไม่ได้อ่าน
เขาอยากไปวงนู้นดูดิ
ของหลานขาย
มีอะไรให้หนูอีกไหม
ไหนไหนอันอันอันนี้เมื่อกี้ใช่ไหมอันนี้ไหนขออีกลูกหนึ่ง
อันไหนอันไหน หยิบมาให้น้องที่ทำสีสีน่ะ
ลูกหนึ่งนี่นี่มันจะไหลอย่างนี้นะยอด
ลงมาลงมา
ใส่ลงไปแล้วมันจะไหลช้าๆตกหลุม
ขวาขวาขวา
ใช่ใช่
เฮ้ยขวาขวาขวา
อ่าตกหลุม
เฮ้ย
อ่าหยิบหยิบอันนั้นไหมอ่าหยิบอันนั้นมาฝั่งไม่กูโน่นโน่นโน่นกลมกลม ไม่ใช่โน่นโน่นอันลายกลมๆนี่นี่นี่ที่เป็นสีสีอ่ะเป็นบันไดอ่ะอ่า นั่นแหละอันนี้มาอันหนึ่งอ่าอันนี้อันหนึ่ง
ลงมาลงมา
อันนี้ บอร์ด
เฮ้ยมันมีตัวแมงอยู่ในกางเกงให้หมอนเนี่ยมันไข่อยู่
มาซึเวอร์บอร์ดออกกาดิมา อันนี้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 ลูกบอลลูกบอล อ่าอันนั้นวิ่งโค้งๆช้าๆย้อนย้อนส่วนอันนี้ดูดู อันนี้วิ่งตรงๆ โอเค
ขวา
อ่าวิ่งตรงๆเร็วๆเออใช่อ่า อันนั้นก็จะวิ่งโค้งๆ
ไปหน้า
วิ่งโค้งโค้งซ้ายขวาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันดังอะไรอ่ะ
อ่ะใส่ใส่นี่ทีดิใส่นี่กี่
มามาอันนี้ลูกบอลไป ลุมมา
โค้งซ้ายขวาใช่
ไม่ลุม
ได้ยาย
โค้งซ้าย
มา
หนามาต่อเลยไปอาบ
ขวา
ลุม
น้ำอาบท่า
มา
มีไหนอีก
ไม่ลุมมา
อาบน้ำอาบท่าดิ
แล้ว มันดังอะไรอ่ะ
น้องยอดทำอะไรอยู่ครับ
เตะ
ทำอะไรอยู่
เตะ
แกะอะไรอ่ะของเล่นเหรอ ของเล่นใหม่มาจากไหนเนี่ย
อาจะถูกให้
อ่าทักโกให้อ่ะทักโกซื้อมาให้ของเล่นใหม่มาจากญี่ปุ่น ไหนไหนดูซิดูซิ
ญี่ปุ่นเหรอ
โอ้ เล่นยังไงอ่ะเล่นเป็นไหม
อยาก
ยัง
ยังเลย
ยัง ยังเลยเอาแกะอยู่
รอรถต้นรถเล่นอยู่
อ๋อลองต่อดิลองต่อดิ
ต่อ
ยังเล่นไม่เป็นโนมิกูบอกว่ายังเล่นไม่เป็น
นี่เนี่ยไว้ทำอะไรอ่ะ
เล่นไม่เป็น
คุณตา
ลิซ่าจะไป
อันนี้
ได้ไปเล่นด้วย
นี่กูตอนนั้นเหรอ
เอาเอาไปเลย
นั่นแหละนั่นแหละต่อต่อต่ออิสระเลยต่อยังไงก็ได้
เอาเอาไปเลย
นี่อันนี้รูปตัวอย่าง ป่ะ ต่อสูงสูง มันจะมีรูเออต่อต่อเชื่อมรูไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวปล่อยลูกบอลลงไปอ่ะ มันก็จะไหลไปตามรู อ่า เมกุช่วยพี่ยอดหน่อย
ไปแล้ว
ให้พี่ยอด
เอาเอาอันนี้
ให้กวางนะนะต่อต่อสีอะไรที่ถืออยู่คะสีอะไร สีเขียวอืม
อันนี้ได้ได้อันนี้
อันนี้ใช่ไม่ใช่อันนั้นสีอะไร สีเหลือง
แล้ว แล้วแล้วมันจะไหลไปได้เหรอเนี่ย
อ๋อลองเด็ดลูกบอลไปไหนลูกอะลูกกลมๆอะ
นั่นไง
อ่ะแกะแกะลองแกะ
ไม่รู้ จะไปได้
อ่ะ ลองอ่ะลองดูลองดูก่อน อ่ะลองใส่ดิ ไหนอะ ถึงไหนแล้วอ่ะ
ไปได้สองก็ได้ไปได้สอง
วิ่งไปทั่วไปหมด
ไปได้สองก็ไป
อ๋อ
ไหนอะของย่าไปไหนแล้วล่ะ
ไปได้สองก็ไป
ของย่าไปไหนแล้วล่ะ
ไม่ผ่านเข้าไป
ใช่ของย่าสีม่วงสีส้ม
ไม่ไม่
ของพี่สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินสีน้ำเงินมาลงมาลงมา ผมอยู่เอ้ย
ไหนของมิโกของมิโก
ของย่าสีส้มไปไหนหนู
หลับ
สีน้ำเงินลงมาแล้ว
นี่โดนเล่นกันอีกอะ
เฮ้ย